อ๋อ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศแดดขนาดเลย หากก็ขึ้นแต่ดำไร่ดำนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นแต่ดำไร่ดำนา มาแนวอยู่แนวกินก็บ้านนี่ ขึ้นแต่ดำไร่ดำนาแล้วก็หาของอยู่ของกินแล้วเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงไส้เลี้ยงพุง <laughs> เอาบ่กินก็บ่มีเหือมีแฮงเฮ็ดแต่ว่าตอนนี้เฮามาพี่น้องเอ้ย บ้านหนองไห้พี่แหละมาหาส้มหาแซวไปกินก่อน เนาะ หาส้มหาแซวไปกิน ฮู้บ่พี่น้องเอ้ยส้มเฮายามนี่นะมีหมากพี่ซังเนี่ยผลไม้นะ ผลไม้ที่เขากินส้มยามนี่นะยามดำนานี่มีหมากพี่ซังเนี่ย แถวแท้ทัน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 หาก็สิได้กินได้พี่น้องเอ้ยหมากอันนี้ก็ดี ครั้งแรกของปีได้นี่นะ นี่ครั้งแรกของปีได้สิได้กินเพิ่นนี่ นี่นี่นี่ หมากค้อพี่น้องเอ้ยหมากค้อ หมากค้อพี่น้องหลายขนาดเลยหมากค้อ โอ้ หลายอีหลี ทั้งหลายทั้งดก ทั้งหลายทั้งดกเฮาสิขึ้นเอานี่สิเอากระต่าขึ้นไปใส่เอาเลย เฮ็ดจั่งใดกินพี่น้องเอ้ยหมากค้อเฮ็ดจั่งใดกินซั่วบ่ ซั่วกินเนาะตำ ตำก็แซ่บแต่ว่าประเภทกินหมากค้อนี่จากสิกินให้แซ่บน่ะคือ ต้องกินทั้งในมันเด้อพี่น้องเอ้ยกินทั้งเม็ดนะ เนาะสิไปบ้วนกินน่ะบ่ได้ดอกมันส้มมันต้องกินทั้งเม็ดมันเลยกลืนหลุดกลืนหลุดโลด โอเคบ่ระยะห่างเฮาสิขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นเอาหมากค้อก่อน เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออน กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องเอ้ย ผลไม้ ธรรมชาติบ้านเฮา ผลไม้จากธรรมชาติได้อันนี้ กินส้ม บ่แม่นหมากไฟพู้นแหละ จวดขนาดเลย อื้อหือ นี่ทั้งเทิงแห่งลายกว่านี้เด้นี่แต่นี่ทั้งลุ่มซื่อๆเด้นี่
จ้าไปได้ก็เลย
ขึ้นบอลคอยขึ้นนั่นเด้
โอ้ย ไปติดจ้ะ มานี่สิถ่ายอยู่ โอ้ยฉันจะไปเก็บฮัลโหล เออ
มีในใส่ก็ไปเหาะทันแล้วแหละ เจ้าว่าในนี่บ่จักอันเขาเท่านางเว้านะ
ก่อนหน้า เราอะว่าก่อนหัว ผมได้จะไปกรุงเทพนะ เขาคือว่าเปิดเลย
เอาลงมาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ได้กระตาหนึ่ง
สบายดีพ่อแม่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ
บ่ได้มาถ่ายให้ซ้ำ
เอาไปบ่ได้เบิ่งดูนี่ ขวมไปบ่ได้สั่ง
นี่เด้กระตาหนึ่ง ยังหลายอยู่ได้อยู่ประมาณ สิบกระสอบพู้นแหละเบิดนี่ ประมาณเบิดสิบกระสอบพู้นอะ
ว่า
ยังสิได้มาไปกินอีกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้มีเทื่อเดียวนี่ดอกยังสิมีเทื่อต่อไปอยู่
สวน เพื่อนระเบา
เฮือนละบ่าวละไผนาง มีซักเป็น ซักเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮือนน้องแก้วและน้องใบนี่ อืมเฮือนน้องใบและหลังนี่นะ อยู่นี่แหละ โอเคเก็บภาพมาสำเร็จไปเบิ่งบัดกินบ่ได้แม่นเอาเว้ยเฮ็ดให้ได้กินเนาะ
ดูได้ มาแล้ววัด
จ่อพี่น้องเอ้ย เฮียกินข้าวแล้ว กินส้มหมากข้อต่อ
แต่ซ้ำนี่
เนาะ
ปีได้กระดำซ้ำนี่ ม่วงได้หมกม่วงเอาม่วงแล้ว เองดำอยู่นะเองดำ
ถ้าจะกินหมักหมู
ทั้งมาข้อมังม่วง มังม่วงนะ
ตากมาเลย
อย่าได้มาข้อก็ได้
พวกนะ กินแล้วก็จะกินเขาเจ้า เออเนี่ย เออเนี่ย เอาเออแล้วแล้วย่างเขาซะ ตัวว่าใดเลย
ก็สดๆเลยจากต้นนี่แกะลงแล้วตะบัน แกะลงแล้วบ่วงสดนะโอ้ย
สดแล้วเขากินมะม่วง
น้ำลายแตกเด้อ
เขาบอกกินได้มะขอ
จะกินหมักหมู
ไว้แน่ผู้ใหญ่ก็ได้ โตก็อยู่
บ่เห็น
กูเลยไปหาเอา
ลงมือลงมือรัฐบาลเลย
อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กำลังเชื่อ
กินแสวอืมกินส้มน้ำกัน
ตายแล้วบ้านตัวเอง
กินแสว
ได้อ
ก็อยู่
จ้ะ
กำลังง่วงนอนกำลังอยากนอน
ขายขายไปซื้อกระพุดซะสะเฮ้ย
นั่นแหละ
ปีนี้ก็มันบ่มีคนไปไถไปนะ
กินชาวสัตว์นี่
นาไปอยู่
ขายนาอยู่พี่
อยู่มันไม่สะดวกเลย วันนี้น้องอีแม่ก็ไปอยู่
จะมอง
เป็นเอาหิวบ่จัก
ขายที่
ไม่เข้ามันเบิดแล้วบ่
อืม
เราก็อยากขายไปอะไร
เอาเว้ย
แต่มัน มีผู้ไปเห็ดไปสาวแหละ
รู้แต่บ้านตัวเองกับคนหลาย
กินส้มก็บ่อย่างลงลกกะ
อันนี้บ่กินเด้อ
ฮะ
ลูกน้อยจะได้ว่า
เออ
กินนะแม่เฮ้ยส่งเฮ้ย
ลูกน้อย แม่นแล้วเนาะ
อ่ะ ลูกน้อยน่ะลูกลาวซะบ่
ท้องเนาะอย่าลุก
อ่า
ผู้น้อยๆน่ะลูกลาวผู้
อืมลูกแม่ลูกน้อย
นั่นแหละมันสร้างว่าแต่นึกว่าลูกลูกลูกแม่ติ
ลูกแม่นะสามหัวเป็นหัว
ก็มีแล้วผัวมัน
ขนมนี่ตี
มือมาโลกาไม่รีเด้ก็มากับผัว
กูกินเนี่ยเด้อกาแฟนมมึง
อืม
จักคนใช่ลูกพ่อก่อนมึงนี่เลย
สองคนเลยเด้มีผู้ใหญ่
เออ นี่ลูกกกบ่
เออผู้ชายอยู่นำพ่อ
อืม
กูอยู่
มันก็ใหญ่เต็มบ่าวแล้วน้อย
กูอยู่ กูยังพอมันสบายแล้วเนาะ
เออใหญ่กว่าเอื้อยอีก
อืม
ชายอยู่น้ำพ่อแล้วก็เอาเอาผู้ชายเลยเอากระยาแล้วผู้ชายมันเป็นเสียเงิน
สบายแล้วจะมา
สรุป
ได้แต่งค่าดองให้เขา
<coughs> คนใดนี่ก็เดียวนะ แม่หรือลูก
อันนี้ แม่
ที่ว่ารวยหั้นใดแม่บ่หรือลูก
แม่จะได้ลูกลูกคนนี้มันใครแน่
แม่
ท้องมันละบักใหญ่
แม่
อืม
เอออีหมวยน่ะ
ก็ได้ว่าลูกบ่แม่นนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีผู้อ่ะบอกเลย
อ่า
อีตัวน้ำลาย
ใจ
อีตัวน้ำลาย
ลูกมันน่ะ
อืม
เอาตรงนี้อีหมวย
บอกเลยว่าคือมันมันท้องนี่แหละท้องมันแล้วต้องเบิ่ง
หน้าลูกมันไม่ใช่ตัวดำ
ยั่วน้ำลายพี่น้อง
ยังละอัน
หือ
โอ้ยมาเป็นเบิกใช่
สว่าสิโหลดบ่อึดบ่อยากมาลอย
อืม
เอาเด้อพี่น้อง
มันแรกมันอยู่น้ำผอมตอน
เพื่อเคยกินกันงอน อาจจะท้อง ห้องน้ำอยู่ไกล ห้องน้ำก็อยู่เพื่อนผม
ไปเห็นหนองน้ำเนี่ย
อืม แต่เจ็บท้องอีก
จังหน่อยก็ยังพอลีเราก็เห็นแต่ของน้ำเราเห็นเงินมา
มันอยู่ในหมอมันก็ไม่นี่แล้ว
อืม ไม่เห็นพี่อยู่ใช่ละ
กันหน้าโลดแล้ว
ก็ในเฮียนเรา
ก็ยังไงได้ของน้ำ
น้ำแล้วนะ
อืม
มันได้ใส่
อันนี้ค่ะ
แต่ต้นแก่นะบ่
กลุ่มแกนะ
ผมแก่นะ
เห็นห่างเลยนะฮัน
อืม
เห็นอะไรใช่
หมดไปนั่นแล้ว
คุดคุม
อืม
ขุดลืมลงหัน
ถ้าจะได้กล้าให้เฮาดำอยู่บ่หุ่นเนี่ย
ว่านี่แหละ
คือบ่ไปลกซอยเขาก่อนซะ เพราะว่าสิพากันลงดำน่ะ
จักเด้
ไปลกเด้อดาเด้อ
อืม
<coughs>
กูสีดำแล้วก็แม่ง
ไอ้ว่ามื้ออื่นจังดำ ยังไม่รอสวยจังดำ
เออ ลกหมื่นจังดำสิเป็นหยัง
มีร้อยตีไปลก
มันลกเบิดตานี่แฮ่งดีตั่วมื้อนี้น่ะ
เขาลกกระเบิดแล้ววะ
โก๊ยบ่ส่งดอก
เอ้า ลกมือไหนให้ยังเกิดหลาย
อืม
ฟังเบิ่ง
อืมขออภัย
เอาลง
มือนะ จะไปลกในหน้าอาเห็นบอกเอาเดียวลกลกลก
อืม
เบิด
ฟังเบิ่งตลกบ่ลงบ่ตลก
เอาอย่าเอื้อมอยู่นั่น น่าเกลียด
มันจะตลกแล้วมัน
ถ้าว่ามันจะ
งาน
สี่ลูก
ไปแป๊วไป หน้าให้เลย น่ะขึ้นซ่อนมันเลย
ทีแรกก็คิดว่าคนนี้แหละได้ผัวรวยนะ แม่พู้นติ อืม
เนี่ยคือแบบนี้อืม
เข้าใจผิดมาตลอดซะเนาะ
คือแต่สิได้
กินเป็นนี่เหรอนี่ก็ได้
กินเป็น
เธอบ่เห็นกินไง
บ่เห็นกู
กินชมนะเป็น
หมู่กินข้าวก็กินนำ
ข้าวแล้วบ่เว้ย
หมู่กินส้มก็กินนำ
มันบ่อ้วนมันว่ามันได้แนวพอมันน่ะ
จะบ่ลอย
มึงเบิ่งบักชำออยมึงนั้นไมแต่หาขาบมันนั่นมาหาขาบอันนี้มา
ครับ
โอ้
ทิมแม่เบิ่งทิมเดี๋ยวนี้ทิม
คันคันเฮาให้แล้วก็ใคร
ทิมแม่
หมอก
อ้ายมาได้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้จะไป เข้าใจอย่างนี้
ขาบตรงยางน่ะ เพื่อจะยากเอาถึงเป็นภาพมาให้เจ้าของ
ยังบ่
คาบเงินบ่กว่ามาให้
พูดแล้วมันบ่พัดพักเพิ่นมาให้พี่จัก
ภาพมาแล้วอ่ะเอ้ย
คาบแต่ของทิ่มของเสียเข้ามา
เมื่อนะครับแพมเพิร์ดมา
เฮ้ยกินสุกเลย
อ๋อเอาแพมเพิร์ดนะ
อืม ตะกี้เจ้าก็ใส่คือกันเลยนางลัดดาวัล
เฮ้ยเดือนใดเฮ้ยอัน บักนนไข่อันนี้เฮ้ยเดือนเก้ามันว่า
เดือนเก้า เอาไม้เก้าคำ
อันนี้ก็มันบ่แม่นเดือนเก้าแล้วเด้ซะ
ยังบ่ฮอด
แหม
มันบ่ฮอด
เดือนหกหรอ
มันบ่แม่นเดือนเก้า
เดือนเจ็ด
ยังเดือน
บักนนเที่ยงนี่นะเดือนนี้นี่เดือนนี้นี่สิ
เดือนแปดอยู่แล้วว่าตอนนี้
อันเฮ็ดปวกออกนะ
เดือนเก้าเอาไม้เก้าคำ
เออมันเว้านะ
อืม
มันว่า
เดี๋ยวจะดำนาสะ
ปีนี้ดำไว้เนาะเดือนแปดแล้วแล้วเลย
ดูนี่แล้วเออ
ทันเดือน
ลำต้นไข่ก็สบาย
มันบ่หลายเด้ปีนี้
ทันเดือนทันปี
มันบ่หลายเด้ปีนี้ มันก็ลดเข้าเนาะ
คำเมนยังคำเมนตีนบ้านกันยังตีนบ้านเลยเนาะอ่ะ
อืมยังก็บ่หลายดอก
เฮ้ยสิเทปลาแดกหัวเจ้าของ
บักเพียงลูกน้อยนั่นน่ะ
จวดๆพี่น้องเอ้ย
สวมกรอบ อิ่มแล้วฮะ
เอาอีหมอกหมอกกินนั่นน่ะ
บักจำบักแว่นนะ
อืม สงสารน้ำลายแตกนำเด้ อืม ขึ้นหลุดขึ้นหลุดแล้ว
กินให้เบิดหันเลย
พอดีในบ่ใหญ่ กลืนอย่างเดียว อืม
ตอนนี้เจ้าก็สิได้จะท้องจากลอย เจ้าก็ได้อ่ะ
อำลาพระจากพี่น้องเอ้ยจบคลิปไปซ้ำนี้แล้ว ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม เนาะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาไว้พ้อใหม่คลิปหน้าพู้นแหละ ดีมีแฮงเบิดซุคู่ซุคน ไปแล้วสำบายดีสำบายดี